วันนี้นะคะนางอยู่ที่โชว์รูมที่มิตซูอุบลออโตโมบิลค่ะ หรือมิตซูดอนกลางนั่นเองนะคะ จะพามาเยี่ยมชมนะคะในส่วนของรุ่นรถ Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาตามมาชมเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังด้านหน้าก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ พร้อมไฟหน้านะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้นะคะ แล้วก็เป็นระบบเปิดปิดแบบอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ส่วนไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่เป็น Cross Design ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็แผงตกแต่งด้านข้างนะคะ ก็จะออกแบบมาเป็นแบบ Cross Design ให้ด้วยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ในส่วนของแผงตกแต่งด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ในส่วนของรุ่น เอ็ม วาย ปี สองพันยี่สิบสาม ให้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้ออลลอยสิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วจะเป็นสีใหม่ด้วยนะคะ ที่เป็นสี ทูโทนนะคะ สีเงินสีเทานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดด้านนอกนะคะ แล้วก็เส้นขอบนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนพิเศษนะคะของรุ่น Xpander Cross นะคะ ก็จะมีไฟสองใต้ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ให้นะคะ ส่วนกล้องมองหลังนะคะ ขณะถอยหลังออกจากช่องจอดก็จะมีให้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของรุ่น Xpander Cross ของเราอะค่ะ กันชนท้ายนะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะ มาพร้อมกับรุ่น Cross Design เท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ มาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันก่อนเลยนะคะอ๋อเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในส่วนของราวหลังคานะคะ ตัวนี้นะคะจากที่เป็นสีเงินนะคะ รุ่น Xpander Cross นะคะ จะเป็นสีดำให้นะคะ ภายในตัวรถนะคะ ตกแต่งนะคะ สีทูโทนนะคะ จะเป็นสีดำน้ำเงิน ก็ตกแต่งสวยงามนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบหรูหรามากเลยนะคะ จะเป็นแบบสีก้านนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายมือก็ควบคุมในส่วนของสวิตช์เครื่องเสียงนะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะควบคุมในส่วนของ Cruise Control นั่นเองค่ะ หรือจะเป็นระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส นะคะ ก็จะช่วยในส่วนของการป้องกันการโจรกรรมด้วยด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มที่เราปรับกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ก็ปรับตามความต้องการของเราอีกทีนึง ด้านล่างนะคะจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ หรือระบบเสถียรภาพการทรงตัวนั่นเองค่ะ ในส่วนของรุ่น Xpander Cross เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะมีปุ่มนี้เพิ่มเข้ามานะคะ จะเป็น Auto Stop and Go แล้วก็ในส่วนของ หน้าจอเป็นมาตรวัดขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถปรับได้ สาม รูปแบบนะคะ อันนี้ก็คือมาใหม่เลยนะคะ เฉพาะรุ่น Xpander Cross นะคะ จอระบบสัมผัสนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะ แล้วก็ Support MirrorLink ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องต่อนะคะ ในส่วนของ MirrorLink นะคะ แล้วก็สายต่อสายชาร์จ ยู เอส บี ให้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นช่องจ่ายกระแสไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้นะคะ ด้านล่างนะคะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในหมวดของ เบรกมือไฟฟ้าให้ค่ะ แล้วก็ออโต้โฮให้นะคะ ส่วนเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีทูโทนนะคะดำน้ำเงินนั่นเองค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสาร แถวที่สองนะคะ เบาะนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ เบาะแถวที่สามนะคะ สามารถปรับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แล้วก็มีแอร์แยกให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของความเงียบนะคะ ก็ต้องการันตีให้กับ Xpander ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Xpander Cross หรือว่า Xpander จี ที นะคะ กว้างขวางไม่พอนะคะ เรายังเงียบแล้วก็เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ
ส่วนโช้คนะคะเราก็ทำมาเทียบเท่ากับพี่ปาเจโร่ด้วยนะคะทำให้การยึดเกาะถนนได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็มาอยู่ในช่วงโปรเด็ดท้ายคลิปกับนางแล้วนะคะ พิเศษนะคะในส่วนของรุ่นรถ Xpander Cross ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อคุณลูกค้าดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวด หรือคุณลูกค้าจะใช้เงินดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำอีกทีนึงนะคะ ใช้เงินดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทได้เช่นกันนะคะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งรถถึงบ้านด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของแคมเปญในส่วนของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะมีในส่วนขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ หรือจะเลือกในส่วนของแคมเปญช่วยผ่อน ห้าพัน บาทนาน ห้า เดือน คุณลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถ inbox ทักทายนางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงเซลนางด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขออนุญาตจบภารกิจไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย